สวัสดีครับ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุม ดวงเปิด สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ดวงชะตาท่านจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยสิบล้าน สิบสองล้าน ยี่สิบสี่ล้าน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ดวงเปิดก็เป็นแบบนี้แหละครับ ท่านที่ตกงานจะได้งานทำ ท่านที่ทำงานอยู่จะได้งานที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ร่ำรวยมากกว่าเดิมนั่นเองครับ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้ขยายกิจการการงาน ดวงชะตาท่าน เคยสังเกตกันไหมครับ ดวงชะตาตามโหราศาสตร์ ห้ามแสดงว่าชีวิตกำลังรุ่ง เคยได้ยินกันไหมครับ ห้ามพูด ห้ามบ่น ห้ามเอ่ยออกมา ให้พยายามทำงานในหน้าที่การงานนั้นทำต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้การงานคุณกำลังจะรุ่ง มีเงินเข้าเป็นล้าน เป็นสิบล้าน เป็นร้อยล้าน เป็นแสน เป็นหมื่น พอพูดว่าดีปุ๊บ กิจการการงานนั้นจะหักมุมทันที เป็นแบบนี้แหละครับ เวลาดี ห้ามพูดว่าดี ให้พูดว่าได้เรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นะครับ มิฉะนั้น เหมือนมีใครมาขัดดวงท่าน จะไปให้สุดก็ไปไม่ถึง มันจะหักกลางทาง นะครับ ห้ามอวด ห้ามเบ่ง มิฉะนั้นคนทำตาม เพียบ เจ้ากรรมนายเวรมาทวงหนี้ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าคุณเป็นคนที่มีบารมีถึง มีความร่ำรวยก็สามารถรวยได้ตลอดทาง ไม่มีอะไรหักมุม คุณพูดโอ้อวดออกไปได้เลยครับ ว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ บอกให้ทุกคนรู้ แต่ถ้าคุณคิดว่าบารมีดวงชะตาคุณยังไม่ถึง ต้องเก็บเงียบไว้ครับ มิฉะนั้นดวงชะตาจะหักมุม ดีแต่ดีไม่สุด พ่อหมอแนะนำให้ทำอะไรเก็บเงียบไว้คนเดียว อย่าพูดโอ้อวด หรือว่าเบ่ง หรือว่าบอกให้ใครรู้ บอกเมื่อคุณสำเร็จแล้ว อย่าบอกตอนกลางคันนะครับ ดวงชะตาจะเหมือนคนมาขัดขวาง ไม่ให้รุ่งถึงที่สุด หรือว่ามีคนทำเลียนแบบธุรกิจของคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทำอะไรต้องเก็บเงียบ แต่ถ้ามีคนมาถาม ถามว่า ช่วงนี้ขายดิบขายดีไหม ธุรกิจการงานเป็นเช่นไร คุณอย่าบอกว่าธุรกิจกำลังแย่กำลังตกต่ำกำลังไม่ดี พูดไม่ได้นะครับคำนี้เหมือนกับท่านแช่งตัวเอง พ่อหมอให้ใช้คำว่า กำลังเป็นไปได้ด้วยดีไปได้เรื่อยๆ แต่ยังไม่ถึงที่สุดค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับไม่ต้องไปอวดเขาว่าเรากำลังรับเงินเป็นล้าน นะครับเดี๋ยวธุรกิจจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมให้ท่านรวย ดวงชะตา ที่ถูกกำหนดไว้แล้วคล้ายๆในลักษณะนี้ครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่ทราบเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ว่าธุรกิจการงานของคุณกำลังดีอยู่ อย่าพูดเบ่งออกมา ให้เก็บเงียบไว้ในใจ มีความสุขไว้ในใจแช่มชื่นไว้ในใจ เป็นดีที่สุดครับ แต่ถามว่าบอกคู่ครองเราได้ไหม ก็สามารถบอกได้ครับ บอกได้แต่พอประมาณ ให้รู้ทุกอย่างก็เป็นมิควรครับ ดวงชะตาของท่านเปิด รุ่งโรจน์จะร่ำรวยเร็วๆนี้ จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ จะพลิกจากการที่ท่านกำลังลำบากกังวลว้าวุ่นใจ จะพลิกทำให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีเงินเดือนมากขึ้น มีโบนัสเข้ามา สิ่งดีๆจะเข้ามา เมื่อดวงชะตา เปิดหันไปทางทิศตะวันออก ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาท่านจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ให้ท่านน้อมรับพรนี้ไปครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสิ่งดีๆจงเข้ามาสู่ตัวท่านต่อแต่นี้ไปท่านจะรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยร้อยล้านพันล้าน ออกรถใหม่ป้ายแดง สมหวังในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองได้ดีแล้วให้เก็บเงียบไว้ อย่าดีใจออกนอกหน้า สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วครับ โอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง สมหวังทุกๆด้านทางด้านเรื่องการงานการเงินความรัก รถยนต์ที่ท่านชอบ ได้ดังใจหวัง บ้านที่ท่านอยู่ ได้บ้านหลังใหญ่โต เลี้ยงดูพ่อแม่ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข สมหวังทุกประการ สาธุ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับ กดกระดิ่งสำคัญมากนะครับ ถ้าลืมกดกระดิ่ง จะหาคลิปพ่อหมอไม่เจอนะครับ มีคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์แล้ว ที่หาคลิปพ่อหมอไม่เจอ สวัสดีครับ มีความร่าเริงสนุกสนาน มีโอกาสของความสนุก มีความพึงพอใจ มีการกลับมาพบกันอีกครั้ง มีการอยู่ร่วมกันของครอบครัว ชีวิตช่างมีความสุขอะไรขนาดนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข มีการทำงานอดิเรก การทำสิ่งดีๆ เพื่อความสนุก มีความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ มีการจัดนิทรรศการ มีการเฉลิมฉลองในครอบครัว มีคนที่มีอนาคตที่ดี มีความต้องการที่มีอิสระ มีการได้รับเงินสนับสนุนในการเฉลิมฉลอง มีการแบ่งปันเวลาที่ดีๆ จะมีการเกิดจะพบกับความสำเร็จ จะมีการรักษาบำบัดสุขภาพ ช่วงต้นของชีวิตจะพบกับความสุข เมื่อเข้าสู่การดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่ๆ ก็จะมีการแต่งงาน ก็จะพบช่วงของชีวิตในวัยแต่งงาน ขอให้ท่านพบกับความสุข สมหวังทุกประการทุกท่านนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ